ก็ก่อนที่จะไปดูในเกมนะผมวันนี้ผมก็จะมาออกไอเทมนะครับผมของ Hayate นะผมพลังแฝงแล้วก็รูนนะครับผมวันนี้นะครับผมเรามาเล่น Hayate นั่นเองไม่ใช่อันนี้นะครับไม่ใช่เซตอันนี้ ก็ขอลบแป๊บหนึ่งนะครับผม ยกเลิกไปเลยโอเคครับ ก็นะชิ้นแรกนะผมก็จะออกเป็นรองเท้าตีเร็วนะผมก็จะทำให้ตัวนี้เนี่ยตีเร็วได้เพิ่มขึ้นนะครับผมมันก็จะตีได้ไวขึ้นนะครับผมเพราะว่า Hayate มันต้องตีเร็วนะครับผมถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเก่งนะครับผมต่อมาครับก็จะออกเป็นทารอนเลยนะครับผมก็จะได้ ดาวกระจายเจ็ดดอกจากการใช้ skill หนึ่งแล้วนะครับเอาจริงๆนะครับถ้ามี rune นะครับผมแล้วก็ มีเนี่ยตัวชูริเคนนะครับผมหรือดาวกระจายเนี่ยก็จะทำให้ตีเร็วถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผมแถมตี damage นะครับได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบ บวก เลเวลนะครับผมอ่า ประมาณนั้นเลยนะครับผมก็คือบวกต่อเลเวลเลยนะครับยิ่งเวลเยอะยิ่งแรงนะครับผม ไปกันต่อครับ ก็เนี่ยก็จะกลายเป็นตีเร็วเพิ่มขึ้นดูดเลือดเพิ่มขึ้นตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมสำหรับทารอนต่อมาครับสติ๊กสติงนะครับผมก็จะตีเร็วขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ติดคริได้ด้วยนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นคริขาวจากชิ้นนี้นะครับหลังจากติดคริเนี่ยเราก็จะต้านสถานะได้เพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ จะทำให้เรามาทดแทน การที่เราไม่ได้ออกรองเท้ากันซีซีนั่นเองครับผม อ่าต่อมาครับเป็นขวาน slow นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นเป็นแบบเซต slow แบบต่อเนื่องเลยนะครับผมก็ ตัวเนี้ยจะได้ทั้งเกราะได้ทั้งกันเวทได้เลือดด้วยนะครับหลังจากที่เราตีไปเนี่ย ตีปกติก็จะศัตรูเนี่ยก็จะโดน slow ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วก็จะทำให้เราเนี่ย วิ่งเร็วขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะทำให้เราไขไขศัตรูได้ดีขึ้นนะครับผมอ่าโอเคครับต่อมาครับเป็น ดาบคลิต่อเลยครับอ่า อันนี้ต้องออกอยู่แล้วนะครับ ขีขาวจะแรงขึ้นเยอะเลยนะครับผมอ่าต่อมาครับก็ออกเป็นก่อตายเกิดนะครับสำหรับเกมที่ยังไม่ได้นำแล้วก็ยังตามนะครับผมก็ต้องออกนะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยกันตายนั่นเองครับผมเกมตามแล้วตายเยอะเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะลำบากเลยนะครับผม อ่าก็ต้องออกไว้ก่อนนะครับ ถ้าเกมนำนะครับเกมนำสุดๆเลยครับ snowball ได้เนี่ยออกเป็นฟิเลทูธก็ได้นะครับผมก็จะ เพิ่ม damage ของ Hayate เยอะมากๆเลยนะครับ ที่ขาวแรงมากๆนะครับผมก็ประมาณนี้เลยครับสำหรับไอเทมของ Hayate นะครับ อ่าเอามาเป็นเซตปกติกันเลยครับ อ่าโอเคโอเคครับต่อมา rune นั่นเองครับผม rune ก็เป็น rune ตามปกติของ Hayate อยู่แล้วนะครับก็จะออกเป็น Awake สิบเม็ดนะครับผมอ่าแล้วก็ต่อมาครับ สปิริตอีกสิบเม็ดอ่าสปิริตอยู่ไหนอ่าอยู่นี่ครับสปิริตอีกสิบเม็ดเลยนะครับผม อ่าฟ้านะครับ rune ฟ้าก็เป็น Dragon Claw นะครับอีกสิบเม็ดก็เป็น rune ธรรมดาทั่วไปทั่วไปของ Hayate นะครับที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมสำหรับ rune ของ Hayate นะครับผม อ่าโอเคครับต่อมาเป็นพลังแฝงนะครับผมพลังแฝงใหญ่ก็จะออกเป็นผีเสื้อเหมือนเดิมนะครับผมจะทำให้เราเนี่ยหลังจากตีไปเนี่ยศัตรูก็จะโดน slow นะครับผม แล้วพอ พอหลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการระเบิดศัตรูนะครับผมสร้างความเสียหาย แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดนั่นเองครับต่อมาครับพลังแฝงต้นไม้นี้ก็จะช่วย หลังจากฆ่า monster เนี่ยก็จะเพิ่มเลือดนะครับผมทำให้ตัวเนี้ยอึดขึ้นนะครับจะทำให้ฮายาเนี่ยอึดขึ้นโดนล้วงยากขึ้นตายได้ยากขึ้นนั่นเองครับต่อมาครับ พลังแฝงนี่เลยเมื่อเราเนี่ยออกจากพุ่มนะครับ เราตีเนี่ยจะเป็นการสร้าง True Damage สี่เปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ที่เหลือยิ่งศัตรูเลือดน้อย True Damage ก็จะยิ่งแรงนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อมาครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับต่อมาครับเป็น heal นะครับผมไม่มีอะไรมากต่อมาครับเป็นพลังแฝงนี้นะครับก็เอาจริงๆอ่ะเราจะใช้เป็น minion kill ก็ได้นะครับเพื่อเป็นการเคลียร์ creep ได้เร็วได้เงินเร็วด้วยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ minion kill นะครับผมแต่คลิปนี้เนี่ย ผมว่านะครับก็จะใช้พลังแฝง Gunslinger จะดีกว่านะครับเพราะว่าเนี่ย หลังจากฆ่าศัตรูที่ไม่ใช่ตัวเดิมๆนะครับอ่า เราก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับผมก็จะ damage ก็จะแรงขึ้นนะครับผมประมาณนี้เลยครับสำหรับพลังแฝงของ Hayate นะครับผม ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย อ่าครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปะ Channel นะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวของ Hayate อีกเช่นเคยนะครับผมในตำแหน่งของ เลนมังกรนะครับผมหรือ carry นั่นเองครับผมอ่าก็ มาลงอีกแล้วนะครับเหมือนเป็นการทดแทนจากการไม่ลงคลิปนานนะครับผม อ่าก็มาเล่นเล่น rank เหมือนเดิมนะครับเล่น ไอ ดี เดิมด้วยนะครับผม ก็อีกคลิปเดียวนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะกลับไปเล่น ไอ ดี หลักนะครับ ในการทำคลิปนั่นเอง โอเคครับ ก็ อย่าไปกลัวโอเคครับศัตรูไม่เหลือแล้ว อ่าออกเป็นรองเท้าตีเร็วก่อนเลยครับผมก็จะทำให้เราเนี่ยโจมตีได้ไวขึ้นนะครับ warp ก่อน warp ก่อน warp ก่อนครับ โอเคครับ warp แป๊บนึง warp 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 เว้ยเอ้ยเอ้ยเทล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  โอ้ไม่เห็นครับ แป๊บนึงแป๊บนึง เคลียร์ creep นี่ warp ไปก่อน โอ้โห โดนกดครับ roam ยังอยู่บนอยู่เลย ขอเคลียร์ creep ก่อนครับโอเคครับ อ่า creep ตายเร็วได้เปรียบครับ อ่า เฮ้ยบอดัมบอดัมทำอะไรไว้เมื่อกี้ บังอาจมาป่วนหน้าป้อมละ มาดิมาดิ first blood ไปครับผมเทลเทล เทลขออัดหน้าครับแล้วก็ เรียบร้อยครับผม double kill ครับผมโอ้โหเกมกลับมาดีครับเกมเริ่มต้นดีมากทาร่าทาร่า อือหือ true damage หนึ่งร้อยครับ ถือว่าดีเลยนะครับต้นเกมได้มาสอง kill แล้วนะครับผม
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now.
มาเลยมาเลย
Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now, I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone.
ตอน นี้ก็
I don't really ever feel at home.
นี่ ใช้ได้ดีมากครับยิงฟรีเลยครับเฮ้ยแก๊กตายครับแก๊กตาย โอ้โหซาต้ากำลังจะตายครับแต่ เอเลนดอร์มาพอดีครับโอ้ซาต้าตายครับ เทลครับเทลเรียบร้อยครับโอ้โหผมก็เกือบตายเหมือนกันครับ แต่ผมว่าน่าจะกลับไปได้นะครับ อ่านาตาย่าตายเรียบร้อยครับผม โอ้นาคอสนาคอส นาคอส ถอยก่อนครับทีนี้ ไม่ไหวละไม่ไหวละ warp แป๊บนึงครับ ฆ่าศัตรูได้เร็วครับแล้วก็ศัตรูก็ มาทวงสกอร์ได้เร็วเหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้ห่างมากนะครับห้าต่อสามครับตอนนี้ แต่เราฆ่าไปสามละ ก็จะทำให้เงินเราเนี่ยได้เร็วขึ้นเนี่ยได้ดาวกระจายละได้ได้ของเร็วมากเลยครับได้ดาวกระจายแล้วเนี่ย มามา ตึ๊ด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  เรียบร้อยครับ Onslaught ไปเลยครับผม เนี่ยมีเปอร์เซ็นต์เลือดจากการได้ดาวกระจายครับชูริเคนมา ชูริเคน เคลียร์ creep ก่อนครับไม่สี่สักทีเอ้ยมาละ สี่แล้วครับ เฮ้ยแก๊กดูดเอ้ยสวยครับแล้วก็ ulti ปั๊บไปเลยเรียบร้อยครับผมโอ้โห double kill ครับ เยี่ยมเลยแก๊กดูดได้สวยมากครับผม แต่ผมว่าไม่น่าได้ป้อมครับตอนนี้ อุ้ยฝั่งแก๊กไปละบอดัม ไม่ต้องกลัว ตอดไปก่อนครับ อุ้ยเกือบตายเหมือนกันเอ้ยแก๊กแก๊ก โอ้แก๊กเกือบตายครับผม อึดมากเลยนะแก๊กเนี่ย ขอกลางแป๊บนึงครับ อ่า โอ้เทล slow จัดเลย อ้าวแบบนี้ก็ตายดีครับนาตาย่า เฮ้ยนาคอสมาแก๊กตายครับซาต้า double kill ครับผม เอเลนดอร์มาพอดีเลยครับจังหวะนี้ โอ้ ขอดัมขอตอดหน่อยสิ มาคิดว่าจะได้เหรอคิดว่าจะตามทันนะดิมี slow นะ ของได้เร็วมากครับแต่เวลไม่ขึ้นสักที โอ้ โดนแย่ง creep อีกละ ขอดัม เออตายครับผม คือเป็นตัวที่เอาตัวรอดเก่งมากๆเลยนะครับ คือเอาจริงๆเมื่อกี้อยู่คนเดียวได้เนี่ยอยู่ได้นะครับเมื่อกี้ แต่ถ้าเพื่อนมาตัวนี้ยิ่งเล่นง่ายครับ อ่าอ่าได้ได้ทารอนละนะครับได้เร็วมากเลย ทาร่า ขอคีปแป๊บนึงครับเวล เวลเนี่ยขึ้นช้ามากครับ ผู้ damage นี่ต่ำมากเลยเพราะว่าตี creep นะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยนาคอสเอ้ยโอ้ อ่าโอเคครับเมื่อกี้นี่ตายนะครับผม คือก็ไม่นึกว่าจะมีคนมานะครับ ไม่นึกว่านาคอสจะมานั่นเองโอ้ป้อมล่าง ป้อมล่างแตกเรียบร้อยครับ ไม่มาดูกันเลย เดี๋ยวขอคีปแป๊บนึงครับ วิวขึ้นช้ามากเลยครับตอนนี้ ตีก่อน คีปอย่ามาแย่งนะอย่ามาแย่ง อย่ามาแย่งเออ เทลเทล เทล เอนดอร์เอาดิโอ้โหมาช้าเกินครับเอเลนดอร์เมื่อกี้ ขอคีปกลางเลยครับ มังกรต่อเลยครับผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคครับผม เงินได้แค่หกสิบสองโกเองอะ น้อยมากเลยปุ๊บหลบได้ มี skill สองพอดีครับ นาตย่านาตย่า บอดัม แอซิด ulti ใส่ครับเรียบร้อยครับผม เริ่มแรงละครับตอนนี้ขอ creep นะ ไม่ได้ด้วย ตอนนี้ต้องการเก็บเวลบวกตังครับผม อู damage ยังไม่ถึงร้อยเลยครับสำหรับตีตี monster นะครับผม เฮ้ยซาต้าบินเข้าไปเลยเหรอ อย่าห้าวอย่าห้าว ถอยกลับมาก่อน ต่อต่อไปเลยครับซิกซิงต่อเลยครับผม สวยครับเงินตอนนี้ปุ๊บปุ๊บโอเค แต่ย่าอ้าวนาตาย่ามาแบบนี้โดนดูดแล้วก็เรียบร้อยครับผม เอาละคีเริ่มออกแล้วครับจังหวะนี้ เดินมาแหลมแบบนี้โดนดึงเรียบร้อยเลยครับ โอเคครับผม true damage เพิ่งสองร้อยครับการตี creep นะครับ เอ้ยบอดัมบอดัม อี เกือบตายครับผมเมื่อกี้นี่ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ป้อมต่อเลยครับจังหวะนี้ ป้อม เกมมันชนะกันที่ป้อมครับผมเอาละครับ มา creep ต่อเลยครับขอเงินขอเงินจังหวะนี้ขอเงินโอเคครับผม ขอลาด buff แป๊บนึงเรียบร้อยครับผมลาด buff ได้ครับ โอเคครับผม โอเค เฮ้ยนาตาย่าโอ้โหโดน stun เอาละ true damage true damage ultimate ulti ใส่โอ้โดน stun แต่ก็รอดกลับมาได้ ตายเรียบร้อยครับผมอ่าได้ ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยครับไฟเมื่อกี้ ศัตรูเนี่ยตายไปถึงสามครับผมแต่เราตายไปหนึ่งครับผม ผมว่าต้องสามทางนะครับผมผมว่าไม่น่าจะจบง่ายๆหรอกแบบนี้ อาร่าขอตอดแป๊บหนึ่ง true damage โอเคครับ นาตาย่าต่อได้เลยครับ ผม ไปล้อมนาตาย่ามาละบอดัมมาแทนถอยละเอ้ยนาคอส โอ้ย โอ้ย ทำอะไรทำอะไร เกือบตายเพราะนาคอสอีกแล้วครับผม มีไฟอีกแล้วครับ มีไฟอีกแล้วมีไฟอีกแล้ว โอ้ เรียบร้อยครับผม โอ้ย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 โดนอีกนัดหนึ่งผมว่าน่าจะตายแน่นอน โอเคครับ สวยครับผมได้ triple kill เลยนะครับผมของเกิดแล้วนะครับเอรันดอร์ quad kill อีกด้วยอ่า โอเคแล้วครับจังหวะนี้ ต้องสามทางอ่ะอย่าเพิ่งจบนะ ดูดเลือดได้นิดนึงครับเพราะทารอนได้ดูดเลือด ดูดเลือดสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอดูดได้นิดนึงครับ โอเคครับเอามังกรให้ละ นั่นเอรันดอร์บอกตีป้อมนะครับโอเคครับป้อมแตก สามทางแน่นอนครับจังหวะนี้ ปึ๊บ โอ้ยเกือบโดนฝังครับ ฮาร่าไม่ตายครับ น่าจะจบได้ละเมื่อกี้นะครับแต่ก็ขอขอสามทางแล้วกัน ขอมาดูดเลือดแป๊บหนึ่งครับ อ่าโอเคครับ เอเลนดอนนี่ฆ่ารัวๆเลยครับจังหวะนี้ โอเคครับผม อ่า เรียบร้อยครับ สามทาง ขอสามทาง ขอสามทาง เฮ้ย สามทาง เออ เออ นี่ สามทางดิ โอ้โห ไม่สามทางครับผม จบเรียบร้อยครับผม ชนะนะครับผม อ่า เป็นแรงค์นะครับผมสำหรับตานี้ก็เล่นแรงค์นะครับผม มาดูครับ ผมว่าผมไม่น่าได้ เอ็ม วี พี นะครับ เพราะว่าช่วงหลังจากตายนี่ทำอะไรไม่ค่อยได้เลย ก็ แต่ดาวก็เพิ่มนะครับผม โอเคครับ น่าจะเป็นเอเลนดอร์ อ่า ว่าแล้วครับ เป็นเอเลนดอร์จริงๆด้วยครับ damage สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่า โอเคครับ ผมค่า สิบสอง ตาย หนึ่ง assist สิบสอง นะผม damage แปดหมื่น นะครับผม แต้มเพิ่มขึ้นมา สามร้อยสิบ เลยนะครับ ได้เหรียญทอง carry ด้วย อ่า ก็ประมาณนี้นะผม อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ
Baby, show me. I want that body, baby, show.